นับถอยหลังนะครับแม่ครูฝันได้ยินชัดไหมหรือปู่กระซิบบอกตัวไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ได้ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อำพลน้องแนน channel นะค่ะพ่อพ่อแม่แม่
ครับเดี๋ยวให้แม่ ครับ
FC ที่ติดตามทางช่องติดตามแม่ครูทางช่องพี่อำพล channel น้องแนน channel นะคะ แม่ครูได้ฝันแล้วค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ครูไหว้ปู่ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ เด็ดแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพล channel จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ สดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ในการ จะปล่อยตัวเลขนะครับทุกๆครั้งเลยแม่ครูท่านก็จะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่บนบ้านนะครับก่อนทุกครั้งนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้แม่ครูได้ที่จุดเทียนใหม่ สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะครับ
จะ แม่กรุงเทพแม่เฮียงค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ครูก็โกอินเตอร์แล้วนะครับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ <laughs> สะดวกสบายขึ้นนะแม่ครูเนาะ
ค่ะพี่
แต่ก่อนจะจุดธูปทีนึงขีดไฟแช็กนี่จนแก๊สจะหมดถึงติดนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนี้สบายแล้วครับแค่ยื่นธูปเข้าไปก็ติดแล้ว
บังลมได้ดีด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ตะเกียง
นะครับรับชมกันสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศษเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนะพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอัญเชิญเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่องค์ย่าพ่อปงโหแม่มือนางเนเอากันในองค์ปู่องค์ย่าพญานาคทุกตระกูล ปู่แปดโศกก็ดีปู่ดำแสนสิรินาคราชปู่ศรีตัสนาคราชพ่อผมหอมแม่มวยนางเมแม่ปู่พญางูใหญ่ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพ่อพิฆเนศเหล็กไหลวัชรธาตุทุกตระกูล เหล็กไหลสุริยันจันทราเพชรนาครั่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาบันดาลโชคลาภเงินทองภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีก็ดีมาบันดาล โชคลาภเงินทองให้เด็ดๆให้ลูกนะพ่อเนอที่ปล่อยไปก็ขอให้ออกตามตัวตรง 938 หรือ 491นะพ่อนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคิตจิตาปริตังพนันตุสเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนติเปรัตเทจคาเมตรุวนะคะเนเคหวัตมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยะขะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาลวิชมาอีนงวาลาติสินกอิมาระอิมกระเตเสหัวจะมาให้แล้วก็ฮิโนก็อิสโนก็อิมาระอิโนฮาลาจิกอิมกะลาจงก็จังโนสิเนอะหัวเตหานกมาหานกฮานอิชนมกะนาสิโนยนะอิมาระอิโนกะนะอิสโนกะหัวกะฮาลิสมาโนเนติสินอิสโนมกะลาติสิโนอิระอินมกะนะโนติกะติสินมกะฮานสิโนฮิสินมอิสโนกะวุจิกะฮามตะเซนกะฮานจะมาไคสินมกะลาติสิโนอิสนมกะฮิโนกะระอิโนกะมตะฮานกะมาลาติสิโนกะนะกะลาจินเนสินอิสมามตะฮานกะมกะนาติสินนะติกะระอินกะอิสนะวุจนะกะเซนกะลาตินฮะเซนมกะลานะจะมกะลาเซนอิสนะมตะฮะเซนกะอิสนกะลาจิมกะระอินกะอิสนฮิกะอินกะลามกะลาติสิโนอิระวะฮะกะมานะตะสินกะสิโนอิสนมกะนะนะจินระอิสนมกะนะวะติเฮนะจิกะฮะเลกมานะอิโนนะเจนฮะละจินสินวะฮะกะมกะนะติสินกะอิสนมาอิกะนะปะนะตินกะเจนฮะสินะวะติกะนะเจนมกะนะมานะเจนกะนะติสิโนอิมกะนะจิกะมกะลาติสินกะอิสนมาอิสนกะวะกะฮะเลกะให้มาเดนกะเจนมาละกะมานะสินอิสนอิสกะระอิกะเจนมาระอิกะระอินระจินะวะฮะเลกะมกะตะสินกะอิสนมกะนะนะเจนเลยสิอิมกะนะกะอินอิสนมกะนะอิสระพุทธนะสินมาเฮนะกะอิสนมานิโนกะอิสนมายะวะจิกะมาระติสินกะอิสนมกะนะนะเจนกะอิสนมกะระกะอินกะอิมกะนะกะนะกะมาระอินกะจิกะมาระอิสนมกะระอินกะระอิสนั่นแต่เจนกะอิสนมาระเตกะระอิสนระละกะมาระเจนเอาจิกะมานะเจนกะอินกะอินกะอินมานะอิมุติสิรงกะอินมาเนกะอิสนกะสินอะมากะฮิโนกะไลกะมาระอิสนกะนะกะมาอินกะให้กะสินอินกะนุมันติสินโอระอินมกะระอิวะติสินหัวมกะโนนิสิติอะวะติสินกะอินกะอิสระวะเตเจนกะมานะเจนกะพะทงระเจนกะอิสนกะเจนกะอิสนกะอินมาระติสินกะ
นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ ไหว้พ่อปู่ แปดศอกนะครับแล้วก็ปู่องค์ดำแสนสิริหรือปู่พญางูใหญ่นะครับที่แม่ครูก็บูชามาก็งวดนี้เลยนะครับท่านผู้ชมทั้งสอง องค์เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาตามความฝันของแม่ครูนะครับก็ผมก็รอลุ้นนะครับหลายวันนะครับว่าแม่ครูท่านจะฝันไหมพ่อปู่จะเข้าฝันไหมในที่สุดนะครับ พ่อปู่ก็เข้าฝันแม่ครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ จะรับฟังตัวเลขที่แม่ครูลัดดาท่านฝันนะครับอยากให้แม่ครูลัดดาท่านเล่าความฝันนะครับว่าตัวเลขที่พ่อปู่ให้ฝันเกี่ยวกับอะไรท่านให้ตอนไหนเวลาไหนนะครับแม่ครูนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อัมพลสวัสดีน้องแนนนะคะพ่อพ่อแม่แม่
ครับสวัสดีครับ
FC ทุกท่านนะคะคือแม่ครูได้ฝัน คืนก่อนค่ะ ฝันประมาณตี 3กว่านี่แหละจ้ะตี 3:15 นาทีกดดูโทรศัพท์พอตื่นมาก็จดเลยค่ะแม่ก็เรียกให้แม่เมื่อยไปก่อนหาปากกาจดก่อนกูลืม
เกือบจำไม่ได้นะแม่ครูเนาะปกติ
ใช่ค่ะคือสะดุ้งตื่นเลยหาปากกาเลยแม่ก็เรียกเมื่อยเนาะจ้ะ
อืม
นั่นแหละค่ะก็ฝันว่ามีเสียงคนแก่ มาบอกคนแก่นะ แต่บอกเสียงไม่ได้เสียงแรงนะพี่แบบช้าๆน่ะบอกแบบช้าๆน่ะ
อืม
491 491อย่างนี้นะคะ2 ครั้งค่ะพี่
อืม 491
ใช่ค่ะ พี่ก็หายไปเลยเสียงก็หายไปเลย
คือ อืม
ค่ะ
มาไวไปไวมาแบบด่วนเลย
ใช่ค่ะก็ไม่เคยพูดอะไรมีแต่บอกแค่นั้นก็ไปจ้ะ
อ๋อปกติท่านก็มาบอกเลขแบบนี้อยู่แล้วนะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะพี่
อืม น่าจะเป็นตัวเลขนำโชคจริงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า พ่อปู่ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนบ้านแล้วนะครับปู่องค์ดำก็ได้ขึ้นมาบนบ้านแล้วน่าจะเป็นการต้อนรับนะครับองค์ปู่ทั้งสององค์นะครับที่อยู่บนบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ เขม่นตาข้างซ้ายตั้งแต่ปล่อย938ไปเขม่นทุกวันเลยจ้ะ
อืม
วันละ2-3 รอบว่าสายตาจะเสียบ่ได้รับได้นอนให้มันยังไงก็คิดอยู่ดิ
อืม ครับเห็นแม่ครูยิ้มแย้มแจ่มใสตลอด งวดนี้คิดว่า น่าจะปังทั้ง3ตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ภาวนาแบบนั้นเลยค่ะจ้ะ
เนาะ อยากให้แม่ครูกลับมามีรอยยิ้มอย่างนี้ตลอดไปเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้แม่ครูมาโดยตลอดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ ตั้งแต่นำองค์ปู่มาไว้บนบ้านนี่ มีความเปลี่ยนแปลงหรือได้ยินอะไรแปลกๆไหมแม่ครู
ไม่เคยได้ยินอะไรเลยจ้ะ
อืม
แล้วก็เหมือนกับจะง่วงนอนตลอดนะคะพี่อำพล หรือว่าเป็นเพราะว่าแม่ครูไม่ได้พักผ่อนเลยยังไงก็ไม่รู้เนาะค่ะ
คือแม่ครูก็ไม่ค่อยมีเวลาพักอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็ปู่ทั้งสองท่านก็น่าจะไม่อยากรบกวนแม่ครู นะครับ
2 ทุ่มปุ๊บนี่ง่วงง่วงง่วงแรงง่วงมาก
อืม เพราะความเหนื่อยล้าเนาะต้องดูแลคุณแม่แล้วก็
ค่ะ
อันโน้นอันนี้ทำ
วางหัวลงตึงหมอนไม่ทันหลับ
กับข้าว
ง่วง
อืม ดีนะที่ได้ฝันนะแม่ครู
ใช่ค่ะพี่
โชคดีมากๆเลยเนาะ ได้หลับไปสักงีบหนึ่ง พอฝันปุ๊บ ในจิตในความคิดในความฝันน่ะ
ตี 3
ผมคิดว่าแม่ครูก็พยายามจะจำให้ได้กลัวลืม
ใช่จ้ะตี 3:15 นาทีพอดีดินสอ <laughs>
อืม
กับสมุดก็อยู่ข้างพอดีเลย
เตรียมไว้อยู่แล้ว
เปิดใช่ค่ะเปิดโทรศัพท์ ส่งไม่เคยเปิดไฟเนาะประหยัดไฟนะคะเปิดโทรศัพท์เวลาแม่ปลุกก็จะเปิดไฟ ใช้กับโทรศัพท์นะคะพี่
ครับปกติแม่ครูในเวลาฝันแม่ครูจะกลัวมากเลยว่ากลัวจำไม่ได้
นั่น จำไม่ได้ค่ะพี่
จำไม่ได้จริงๆเนาะ
จำไม่ได้จริงๆคือว่าแม่เรียกแม่บอกแค่แม่บอกว่าแม่เมื่อยก็ลืมไปหมดแล้วอย่างเงี้ยก็เลยจดก่อนแม่เมื่อยรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งก็หาดินสอหาสมุดจดไว้เลยค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้พ่อปู่เข้าฝันพอจำได้ปุ๊บรู้สึกดีใจไหมแม่ครู
รู้สึกดีใจเลขสวยเลขชอบด้วยนะคะเลขตัวนี้นะ 491รู้สึกชอบมากเลยค่ะ
ดีใจมากเลย โอ้โห
แต่ไม่ได้ซื้อค่ะแม่ FC แม่ครูไม่ซื้อเลยจ้ะ ขอให้พ่อแม่ FC เนาะมีโชคเนาะพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ ให้ปังๆส่งท้ายปีเก่าค่ะ
คือ ต้อนรับปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่แน่นะแม่ครู เคยลั่นวาจาไว้อยากจะมีระนาด
ใช่ค่ะ
อะไรนะครับแม่ครู
ระนาดปี่พาทย์ชุดใหญ่ค่ะ จะได้มาให้เปิดเนตรให้เพราะว่าที่เกิดกับเกษาแม่ครูต้องเล่นแบบนั้นค่ะ จะว่าอย่างเดียวก็ไม่ใช่ค่ะ ภาวนาค่ะ
ภาวนาเนาะอยากให้สมหวังเนาะ
จ้ะ นั่นแหละจ้ะ
ก็อยู่ที่
จะได้หูตาสว่างสวัยทีนี้
ความเมตตาขององค์ปู่ทั้งสองท่านนั่นแหละแล้วก็ FC ทุกๆท่านทั่วประเทศเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะครับลำพังแม่ครูก็ไม่มีกำลังที่จะทำอะไรได้เลยนะครับท่านผู้ชมรอแต่ความเมตตาและความหวังจากองค์ปู่นะครับทางตัวเลขเท่านั้นเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเท่านั้นจริงๆนะครับที่จะช่วยเหลือแม่ครูนะครับเมื่อ FC นะครับได้รับผลบุญได้มีโชคมีลาภแล้วก็เราก็จะเดินไปด้วยกันนะครับ อย่าง แบบมีกำลังใจนะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้แม่ครู จำเลขได้ดีใจมากๆเพราะปกติจะ จำตัวเลขไม่ค่อยได้ลืมไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่เลขสวยด้วยนะ491รู้สึกว่าชอบมาก
491นะครับท่านผู้ชมสวยมากๆแม่ครูบอกว่าเลขสวยด้วย ปีนี้แม่ครูอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
48ค่ะพี่
48ปี
ใช่ค่ะ
อายุแม่ครู
ถือว่าดีนะ
ครับ
ค่ะ
48ปีนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยถามอายุแม่ครูรัตดาเลยนะครับวันนี้คิดยังไงไม่รู้ถามอายุแม่ครูรัตดานะครับท่านผู้ชมอายุ48ปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ48ปีเต็มเลยบอกแม่ครู
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ อายุ48ปีก็อายุยังไม่เยอะ
เดือนมิถุนา10 มิถุนา48
อ๋อ
จ้ะ
10 มิถุนาก็เหลืออีกหลายเดือนอยู่
นั่นแหละก็48เลยแหละเนาะ
เอาผมลดให้แล้วกัน 47 แก่ๆ
47 ว่ะ
เผื่ออะไรดีขึ้นบ้างเนาะ
จ้ะ47 48นี่แหละจ้ะ
นี่เบอร์โทรแม่ครูอะไรนะครับผมลืมเอาโทรศัพท์มา
เอาเบอร์เก่าหรือเบอร์ใหม่
0 เบอร์ที่ติดต่อได้เลยครับเบอร์เก่า
เบอร์เก่า 088
088
686
686
7413ค่ะพี่ แต่บางแม่ว่าโทรเบอร์นี้ไม่ติดเอาเบอร์ใหม่ไปด้วยได้ไหม
74 ได้ครับเดี๋ยวเขียนซ้อนกันเลยก็ได้ แม่ครูรัตดา ครับ เบอร์ใหม่เบอร์อะไรครับแม่ครู
097
097
567
567
8499ค่ะ
8499นะครับโทรได้ทั้งสองเบอร์
ใช่ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
บ่แม่นแม่ถูกหวยลาวบ่เนาะ
เอาโชว์ให้ชัดๆเลย
เอ้ยออกไปออกลาวดีใจมีแม่ถูกลาว
ครับ นี่แบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมชัดๆเลยนะครับวันนี้นะครับเลข ธูปที่ผมมาจุดวันนั้นกับแม่ครูเนาะ
จ้ะ
ก็ได้938นะครับท่านผู้ชมวันนี้องค์รวมสรุปตัวเลขเลยนะครับแล้วก็เลขฝันนะครับสดๆร้อนๆเลยสอง
เอาเลขแม่ฝันด้วยไหม3 ตัวเลยนะพี่
ได้ครับ อ๋อคุณแม่ก็ฝันด้วย
ใช่ค่ะเข้ากับทะเบียนรถเลยทะเบียนใหม่
ปกติคุณแม่ไม่เคยฝันไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยเนาะ
ไม่เคยฝัน 706ค่ะ มีแต่ 3ตัวนะงวดนี้อ่ะ
อ๋อ มีแต่3ตัวเลย
จ้า 32กับนั่นตรงแก้ม แม่ศรีปทุมมา น้องแนนใส่32ไปด้วยนะลูก3223ใส่ยังจ้ะ
ยังไม่ได้เขียนครับ
อ่ะเขียนใหม่เลย3223
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะเขียน
เนาะ เลข
ให้ครบเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง
ใช่ค่ะ ลืมเมื่อกี้นะจ๊ะ
คุณแม่
ฝันไม่เคยฝันแบบนี้ว่ามีผู้หญิงตะโกนเสียงดังลั่นเลย
ได้ตัวไหนนะครับ
706ค่ะ
706
เนื้อศูนย์
อ๋อ
กระดกเป็น9ก็ได้เนาะ
แล้วก็เลขอะไรนะที่แม่ครูว่าตรง
2332 จ้ะ
อยู่ตรงไหนนะครับ
นู่นเห็นไหมคะตรงแก้มแม่น่ะนะ
อ๋อ
เสียน3แล้วก็เหมือน2ตัวเกี่ยวกันเลย4ไป2332
อ๋อมีเพิ่มเติม706กับ23นะครับท่านผู้ชม
จ้ะ กลับด้วยนะคะ
อันนี้คุณแม่ของแม่ครูรัตดานะครับ ฝันซึ่งป่วยติดเตียงนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวให้แม่ครูจับอันนี้ก่อน
จะว่าเลขเยอะนะคะแม่ FC เนาะเผื่อเนาะแล้วแต่ดวงนะคะ
อันนี้ให้ดูเป็นแนวทาง ใช่ครับ คือเราก็อยากจะให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะ3ตัว3หาง
ถ้าไม่บอกเลยก็ถ้าออกมาก็เสียดาย
เสียดายค่ะแล้วแต่ดุลพินิจของแม่แม่พ่อพ่อ
ใช่
FC นะคะ อยู่ที่ดวงนะคะพ่อพ่อแม่แม่
อยู่ที่ดวง
FC เจ้าค่ะ
อยู่ที่บุญด้วย
อยู่ที่ดวงกับบุญค่ะ มันเทวดาเป็นแนวทางรัฐบาลกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
แล้วพลิกมาฝั่งนี้นะ ใช่ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
แต่หลักๆเลยนะครับเลขของแม่ครูงวดนี้นะครับที่ แม่ครูตั้งใจจุดแล้วก็คือเลขธูป938นะครับแล้วก็เลขความฝันนะครับ
ค่ะ
ความฝันที่ปกติจะเข้าฝันแม่ครูนี่น่าจะเป็นปู่82นะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะคิดอย่างนี้เลยค่ะ แต่เหมือนกับเห็นแต่ปู่อ่องล่องอ่องลองอยู่ ไม่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ เรารู้สึกได้ว่าเป็นปู่82เลยนะแม่ครู
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเคยได้ยินเสียงท่านบ่อยๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะก็โบกประจำค่ะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้ตัวเลขครบสมบูรณ์
คือปู่อาจจะได้มาอยู่ร่วมกันบนนี้
ครับ
รวมพลังเป็นหนึ่งเดียวนะคะพี่เนาะ
ครับ
ได้บอกหวยแม่นๆตรงๆเป็นแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ FC เจ้าค่ะ
ยังไงก็โชคดีอยู่แล้วแม่ครูเพราะว่าองค์ปู่ท่านขึ้นมาบนบ้านทั้งสองท่านเลยนะครับท่านผู้ชม
ใช่รู้สึกอบอุ่นไม่ว้าเหว
ครับ
ไม่เคว้งคว้าง
ครับ
เหมือนองค์ปู่คุ้มครองเหมือนแบบว่ามีพลังอ่ะพี่ รู้สึกว่ามีพลังขึ้น
โอเคนะครับวันนี้ก็ได้ตัวเลขชุดเต็มสมบูรณ์มากๆเลยนะครับที่แม่ครูนะครับท่านให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ1 ธันวาคม 67นะครับก็ขอ FC ทุกๆท่านนะครับมีโชคลาภกับแม่ครูลัดดาในงวดนี้ไปตรงๆเต็มๆนะครับขอให้รวยทั้ง3ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับแม่ครู ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เบอร์โทรชัดๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อ จะได้ติดต่อแม่ครูลัดดาได้นะครับมี2เบอร์นะครับท่านผู้ชม097 567 8499นะครับแล้วก็088 686 7413นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเลขก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเลขของคุณแม่ฝันนะครับ คุณแม่ของแม่ครูลัดดาฝันนะครับ โอเค เดี๋ยวให้แม่ครูลัดดาอวยพรให้ FC นะครับงวดนี้
ค่ะ แม่ครูขออวยพรให้พ่อพ่อแม่แม่ FC มีโชคมีหมานวันที่1 ธันวาคม 2567 นี้ก็ขอให้ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะเจ้าค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ส่งท้ายปีเก่าจะต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้มีโชคมีชัยมีโชคมีมานมีเงินมีทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขรวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้านห่างไกลจากศัตรูหมู่มารนะเจ้าค่ะสาธุ
สาธุ